สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกห้า ให้กับชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ โดยช่องของแพรวพยากรณ์นะคะ จะใช้หลักการดูดวงตามแบบลัคนาโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับฟังได้ค่ะ สำหรับในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ก็ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรว่าในเดือนพฤษภาคมนี้การโคจรของดวงดาวต่างๆนั้น ส่งผลดีให้คุณกับชาวลัคนาราศีมังกรไม่น้อยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสบดีที่โคจรไปอยู่ในภพสหัชชะได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี อยู่ในตำแหน่งโยกหน้าลัคนาราศีมังกร อยู่ร่วมกับดาวศุกร์เจ้าเรือนการงานและเจ้าเรือนภพปุตตะที่โคจรได้มาตรฐานเป็นมหาอุดไปอยู่ในภพที่สามเป็นปทุมเกณฑ์ด้วย แล้วก็ยังมีดาวเสาร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณเอง โคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพของตัวเองนะคะ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นมีความโดดเด่นหลายประการเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักค่ะ สำหรับในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าพฤษภาคมช่วงนี้ ตัวคุณจะมีความโดดเด่นมากในเรื่องของการงานค่ะ ดาวศุกร์ที่เป็นดาวเจริญการงานของคุณนั้นโคจรเป็นมหาอุดนะคะ แต่ว่าดาวที่เป็นมหาอุดนั้นจะส่งผลดีก็จริงค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะสำเร็จได้ง่ายๆ คุณเองก็จะต้องลุยงานทุ่มเทตั้งใจให้กับในเรื่องของการงานมากทีเดียวค่ะ และงานที่ต้องใช้การเจรจาที่ต้องพบปะผู้คนเยอะๆ งานที่ต้องมีการเดินทางทั้งใกล้และไกลนะคะ งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศหรือว่ามีการติดต่อกับชาวต่างชาติ งานที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก งานออนไลน์ต่างๆ ล้วนแล้วแต่นำมาซึ่งความสำเร็จที่มีชื่อเสียงให้กับคุณทั้งสิ้นค่ะ แต่ว่าตัวคุณเองนั้นก็จะมีเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่ามีผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการงานมาคอย support มาช่วยเหลือคุณค่ะ ทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานอีกด้วย แล้ววันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ดาวอังคารเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนภพพันธุจะโคจรย้ายจากภพกดุมภะเข้าสู่ภพสหัชชะนะคะ ไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์เจ้าเรือนการงานที่เป็นคู่มิตรใหญ่ ดาวพฤหัสบดีคู่สมพลและดาวเกตด้วย ก็จะยิ่งมาส่งเสริมให้คุณมีความก้าวหน้าได้รับความสำเร็จในเรื่องของการงานมากขึ้นค่ะ จะมีคนมาสนับสนุนคุณช่วยเหลือผลักดันคุณอยู่เสมอนะคะ และตัวคุณเองก็สามารถจัดการสิ่งต่างๆในเรื่องของการงานได้อย่างดีค่ะ อีกทั้งช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ของการลงทุนทำอาชีพเสริม ที่จะนำมาซึ่งรายได้พิเศษที่ดีแบบที่คุณเองก็คาดคิดไม่ถึงค่ะ หรืออาจจะมีการทำงานหรือว่าลงทุนร่วมกับครอบครัวนะคะ หรือเป็นงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ก็จะประสบความสำเร็จดีมากเช่นกันค่ะ แล้ววันที่ สิบห้า พฤษภาคมค่ะ ดาวศุกร์เจ้าเรือนการงานของคุณจะโคจรย้ายไปอยู่ในภพพันธุ ได้มาตรฐานเป็นประไปอยู่ในภพที่สี่เป็นอัมพุเกณฑ์นะคะ และดาวศุกร์นั้นยังไปโคจรอยู่ร่วมกับดาวพุธคู่ธาตุน้ำที่เป็นเจ้าเรือนสุภาและเจ้าเรือนอริที่ได้มาตรฐานเป็นอัมพุเกณฑ์เช่นกัน งานในช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องมีการทำแบบเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ แต่ก็จะทำให้คุณนะคะมีความสำเร็จในเรื่องของการงานมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเช่นเดียวกันค่ะและด้วยอิทธิพลของดาวที่ได้มาตรฐานองค์เกณฑ์อัมพุเกณฑ์นั้นนะคะ ส่งผลให้สิ่งที่ดีกับคุณค่ะ ทำให้ในสิ่งที่คุณรับผิดชอบอยู่นั้นนะคะ จะทำให้ตัวคุณเองมีความโดดเด่นมากค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรก็ต้องระวังความลุ่มหลงไปกับในเรื่องของชื่อเสียงกิตติยศที่คุณได้รับด้วย จะทำให้ขาดสติถือตัวเองยิ่งใหญ่ไม่สนใจคนอื่นรอบตัวได้นะคะ เพราะดาวศุกร์นั้นไปโคจรอยู่ร่วมกับดาวพระราหูที่เป็นคู่ลุ่มหลงมัวเมาค่ะ และดาวพุธเองก็มาจากเรือนอริด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคู่ศัตรูกับดาวพระราหูเช่นกันค่ะ ดังนั้นคุณก็จะต้องระวังในเรื่องของการเจรจาการสื่อสารนะคะ ระวังเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน ระวังการมีปากเสียงกับผู้ใหญ่เจ้านาย อย่าใช้วาจารุนแรงถือทิฐิของตัวเองนะคะ ให้รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น แล้วก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเรือนการเงินของคุณก็คือดาวพระราหูค่ะ ดาวพระราหูโคจรได้มาตรฐานเป็นเทวีโชคไปอยู่ในภพพันธุเป็นอุดมเกณฑ์นะคะ และอยู่ร่วมกับดาวพุธเจ้าเรือนสุภาและเจ้าเรือนอริที่ได้มาตรฐานเป็นอัมพุเกณฑ์ด้วย และยังมีดาวมฤตยูค่ะที่โคจรมาอยู่ร่วมด้วยตรงนี้นะคะ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้รับอะไรดีๆในเรื่องการเงินจากครอบครัว พ่อแม่ญาติพี่น้องค่ะ อีกทั้งคุณก็มีเกณฑ์จะมีโชคดีจากอสังหาริมทรัพย์บ้านรถยนต์ที่ดินนะคะ หรือหากชาวลัคนาราศีมังกรอยากจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินก็มีโอกาสจะสมหวังสมปรารถนาเช่นกัน แต่ว่าดาวพุธและดาวพระราหูนั้นเป็นคู่หนี้สินนะคะ ถ้าหากคุณกู้หนี้ยืมสินเพื่อซื้อบ้านซื้อรถอันนี้จะมีความสำเร็จดีค่ะ แต่ชาวลัคนาราศีมังกรต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินไปกับสิ่งของที่ไม่จำเป็นด้วยนะคะ และวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมค่ะ ดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนภพพันธุ โคจรย้ายจากภพกระดุมพระเข้าสู่ภพสัตชะไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์เจ้าเรือนการงานที่เป็นคู่มิตรใหญ่ และดาวพฤหัสบดีคู่สมพลและดาวเกตค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ มีเกณฑ์จะมีโชคลาภการเงินหรือว่ามีรายได้พิเศษเข้ามาแบบที่คุณไม่คาดคิดค่ะ ซึ่งอาจจะมาจากเพื่อนฝูงครอบครัวจากคนรอบๆตัวคนใกล้ตัวค่ะ แล้ววันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ดาวศุกร์จะโคจรย้ายจากภพสัตชะเข้าไปอยู่ในภพพันธุ ได้มาตรฐานเป็นประ แต่ก็เป็นองค์เกณฑ์อภุเกณฑ์นะคะ ไปอยู่ร่วมกับดาวพุธคู่มิตรค่ะ หากคุณมีความติดขัดในเรื่องของการเงินมาก่อนหน้านี้นะคะ จะมีอะไรดีๆมาช่วยแบ่งเบาภาระทำให้ปัญหาในเรื่องการเงินของคุณคลี่คลายลงไปค่ะ แต่ดาวศุกร์ร่วมพระราหูก็ต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายด้วยนะคะ จะใช้จ่ายอะไรก็ขอให้รอบคอบค่ะ อย่าตามใจตัวเองจนมากเกินไปนะคะ ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ดาวศุกร์ดาวที่เกี่ยวกับความรักโคจรเป็นมหาอุดอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสบดีที่เป็นปทุมเกณฑ์และดาวเกตอยู่ในภพสัตชะ แต่ดาวเสาร์ที่โคจรเล็งรักของคุณนะคะ ก็เป็นพินทุบาทค่ะ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมังกรที่ยังโสดนะคะ คุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามค่ะ มีคนเข้ามาชอบคุณหลายคน แต่คุณเองที่ยังไม่รู้สึกถูกใจกับใคร ไม่รู้สึกว่าตรงสเปคเท่าไหร่นะคะ รู้สึกว่าคนที่เข้ามายังทำให้คุณมีความสุขในเรื่องของความรักไม่ได้มากนักนะคะ หรืออาจจะยังมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะคบหากับใครจริงจังในช่วงนี้ค่ะ แต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมค่ะ ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ภพพันธุ ได้มาตรฐานเป็นประนะคะ ไปอยู่ร่วมกับดาวพระราหู ดาวพุธและดาวมฤตยู เป็นองค์เกณฑ์อภุเกณฑ์นะคะ ช่วงนี้ความรักของคนที่ยังโสดจะกลับมาสดชื่นขึ้นกว่าที่ผ่านๆมาค่ะ มีเกณฑ์จะเจอกับคนที่คิดว่าใช่ถูกอกถูกใจซึ่งกันและกัน แต่ดาวศุกร์ร่วมพระราหูก็ต้องดูให้ดีเลือกให้ถูกค่ะ ระวังจะไปเจอกับคนที่มีคนรักมีคู่อยู่แล้วด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักมีคู่อยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ความรักของคุณนั้นยังดีอยู่ค่ะ แต่คุณหรือคู่ของคุณนะคะ อาจจะยุ่งในเรื่องของภาระส่วนตัวค่ะ ทำให้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาหรือว่าไม่ค่อยได้เจอกันเท่านั้นเองค่ะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ